สวัสดีค่ะ พบกับน้องอันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอันก็อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดินนะคะ วันนี้น้องอันจะพามาสัมภาษณ์นะคะ พี่ๆที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไว้นะคะ ว่าเขามีการเตรียมความพร้อมยังไง หรือว่าหลังฉีดแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามชื่อนิดนึงนะคะ
ชื่อลินยรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะ
ค่ะ น้องอันขออนุญาตเรียกว่าพี่เล็กนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ พี่เล็กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ สี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ น้องอันอยากจะสอบถามว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงคะในการมาฉีดวัคซีนวันนี้
เอ่อ การเตรียมความพร้อมของเรา เราไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะออกกำลังกายหนักมากไม่ได้ ในการที่จะฉีดโควิด แล้วก็ทานข้าวนอนพานอนให้เพียงพอนะคะ แปด ชั่วโมง เพื่อที่เราจะมาดูแลตัวเอง ดูแลร่างกายสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนมาฉีดค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วสามสิบนาทีใช่ไหมคะ พี่เล็กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ฉีดโควิดมาแล้วนะคะ ของซีโนแวค ฉีดมาแล้วประมาณ สามสิบ นาที สังเกตอาการเหมือนคนข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นการสังเกตอาการ ตอนนี้ก็ไม่มีนะคะ ปกติดีค่ะ ไม่มี
ค่ะ ค่ะ พี่เล็กมีอะไรเชิญชวนหรือว่าแนะนำคนที่จะมาฉีดวัคซีนไหมคะ
เอ่อ จากที่มาฉีดในรอบแรกครั้งนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเราบางคนมีการศึกษา ศึกษาข้อมูลจากวัคซีนมาแล้ว ซีโนแวค แต่ว่ายังกลัวอยู่ อันนี้เล็กเป็นคนหนึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทชาญยนต์ที่มา มาฉีดเป็นรอบแรก แล้วก็คิดว่าการฉีดวัคซีนนี้เป็นการป้องกันตัวเองและคนรอบข้าง แล้วก็ช่วยเหลือสังคมไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะคะ ข่าวออกมาบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันร้ายแรง แต่เมื่อสองอาทิตย์ก่อนถ้าใครได้อ่านข่าว อ่า วัคซีนตัวนี้นะคะ ได้รับการรับรองจาก องค์การอนามัยโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนี้เอง ให้ไว้ใจได้เลยนะคะ ในการมาฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เล็กมากนะคะ ที่มา ให้ข้อมูลมาแนะนำแล้วก็มาเชิญชวนสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ ขอสอบถามนิดนึงนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจักริดครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อ่ายี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ แล้วมั่นใจไหมคะที่ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวค
อ่ามั่นใจครับเพราะว่าได้รับรองจากอนามัยโลกนะครับก็เลยมั่นใจมากขึ้นครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จักรมากๆนะคะ ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่น้องอันนะคะได้สัมภาษณ์นะคะหนึ่งในนะคะ พี่ๆพนักงานชาญยนต์นะคะที่ได้รับการ ฉีดวัคซีนในวันนี้นะคะก็อย่างที่ได้รับได้ข้อมูลเบื้องต้นก็คือการหาข้อมูลการเตรียมความพร้อมไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่ฉีดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ก็ได้ฟังไปพร้อมๆกับน้องอันเลยนะคะยังไงน้องอันวันนี้น้องอันก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจหรือว่าลงทะเบียนนะคะแต่ว่ายังเจอข้อมูลที่ มีผลข้างเคียงหรือว่าอะไรอยู่ยังกลัวอยู่ นี่นี่ก็เป็นหนึ่งในเสียงยืนยันได้เลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะเพราะว่าพี่ๆของเราก็มาฉีดกันเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะเชิญชวนอีกครั้งนะคะให้มาฉีดกันเยอะๆนะคะเพราะว่านอกจากจะช่วย save ตัวเองแล้วยังช่วย save คนอื่นด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย